สมควรท่านรัฐมนตรีอันนี้ของฝ่ายปกครองครับ
อ๋อ อันนี้ของใครบอกว่า มันเป็นสถานการณ์ที่โลกนี้ไม่เคยเจอ มันเป็นเครื่องเตือนใจเราหลาย ๆ อย่าง ทำให้เราต้องกลับมาครึ่งในการที่จะมอบให้กับทาง โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ประเด็นของโควิด สิบเก้า มันเป็นอะไรของท้องถิ่นนะครับ นายกเทศบาล นายกอบต นะครับ เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง
เออก็โอเค โอเคแล้วแล้วเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวพี่กลับมาประชุมเสร็จแล้วเรียบร้อยยัง ใช่
เครื่องวัดอุณหภูมิที่มอบให้วันนี้นะครับ เป็นในส่วนของ มูลนิธิบรรหารแจ่มใสศิลปอาชา
ทยอยกลับมา แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้มันไม่มีการแจ้งประสานเหมือนกับเคสสมัยตอนที่ใช้อาจจะต้องใช้การบูรณาการกันแต่ใช้ใช้หลักเกณฑ์ว่าหนึ่งรพสตต่อหนึ่งจะเป็นหนึ่งร้อยสิบเหลืออีกหกอันก็จะไว้ที่จังหวัดครับที่ใช้เจ้าหน้าที่ที่ดู คัดกรองผู้ที่มาติดต่อช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีที่วันนี้ก็ได้นำเครื่องวัดอุณหภูมิมามอบให้ทางฝ่ายสาธารณสุขและก็ฝ่ายปกครองนะครับผมขอเรียนว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของอันนี้แสดงให้เห็นถึงการควบคุมโรคการระบาดของโรคของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะทางสาธารณสุขและกับทางฝ่ายปกครอง
ตลาดสายส่ง วันนี้ถ้านับรวมกับครั้งที่แล้วก็ วันนี้สองร้อยคราวที่แล้วรู้สึกจะทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าถอยหลังไปตั้งแต่ ซาร์ส อีโบลา เอดส์ นะครับ ไอ้บางคนก็บอกจะเอารวดเดียวเลย ผมก็คุยกันในครม.บอกเป็นไปไม่ได้ละที่ไทยเนี่ยเอาไปทั้งก้อนก็หมดทั้งก้อน ฉะนั้นเนี่ยให้เป็นรายอาทิตย์